ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงบทบาทสำหรับดาวอังคารย้ายใหญ่นะคะ ในวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ ว่าจะส่งผลอิทธิพลอย่างไรสำหรับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะทิ้งทวนกันเลยนะคะ ปี 2560 นะคะ ตั้งแต่พฤศจิกาธันวาแล้วก็ควบไปถึง มกราคม 2561 นะคะ ว่าจะมีผลอย่างไรกับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์บ้างนะคะ จะพูดสั้นๆนะ5 นาที สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์โชคดีมากนะคะ เพราะว่า ดาวพระเกตนะคะ ดาวพระเกตนะคะ ได้ทับในลัคนาราศีสิงห์คุณจะโชคดีมากในเดือนพฤศจิกา นะคะเป็นดาวพระเกตจะเป็นดาวให้คุณนะคะ ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้คุณฝันแม่นฝันประหลาด หรือว่าได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ขอให้คุณเชื่อในนิมิตที่คุณเห็นคุณได้ยินนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์หรือว่า คุณได้ยินเจ้าที่เจ้าทางให้โชคก็ได้นะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้เชื่อใน sixth sense สัมผัสที่ 6 ของชาวราศีสิงห์นะคะ คุณจะมีโชคใหญ่ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะแล้วก็ ดาวอังคารเนี่ย ทับเข้าไปในเรือนของภพสหัชชะ นะคะ ดาวอังคารภพ ย้ายเข้าไปในภพของสหัชชะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ มันก็จะส่งผลให้ ชาว ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยต้องระมัดระวังนะ คือถ้าท่านให้เพื่อนเนี่ยยืมเงินไปอะไรเงี้ยท่านก็มีเกณฑ์ที่จะถูกโกง ถูกชักดาบ มีการทะเลาะกับเพื่อน แตกหักกับเพื่อน เพื่อนท่าน นำเรื่องนำราวมาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความให้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ให้ระวังเพื่อนคนสนิท แตกหักกัน หุ้นส่วนแตกหักเกิดขึ้นก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกาเนี่ยระวังระวังมากหุ้นส่วนแตกหักมีปัญหานะคะ แล้วก็ราศีสิงห์ในช่วงของเดือนพฤศจิกามีโอกาสในเรื่องของรถเสีย รถพังต้องซ่อมรถซ่อมบ้านเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะมีการเดินทางไกลนะคะ ไปต่างจังหวัดต่างประเทศเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกา ด้วยสำหรับสิงห์นะคะทีนี้มาดูเดือนธันวาคมมีอะไรเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะ ลูกนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์จะโชคดีนะคะว่าบุตรเนี่ยนะคะท่านจะได้โชคได้ลาภจากบุตรบุตรจะให้คุณบุตรจะให้โชคให้ทรัพย์นะคะประจำเดือนธันวาคมนะคะท่านจะมีโชคมีลาภเพราะดาวศุกร์เนี่ย นะดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ดาวพุธเนี่ยโคจรนำหน้าราศีพิจิกไป ทีนี้บุตรจะให้โชคให้คุณให้ทรัพย์สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคมไปเสี่ยงโชคได้เลยนะคะเลขนำโชค สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะประจำเดือน ธันวาคมนะคะจะเป็นเลข15กับ45นะคะก็ นำไปใช้กันสำหรับเลข ตรงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์กันด้วยนะคะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับ มกราคม สำหรับ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะคุณหมอก็ขอ ท่านใดที่สนใจบูชานะคะเป็น สาริกาคู่รักนะคะก็เข้ามานะคะบูชากันได้เลยนะคะสาริกาคู่รักอันนี้จะเสริมในเรื่องของความรักความเมตตานะคะใครเห็นใครรักชอบหรือเสริมในเรื่องของโชคลาภการค้าการขายใครไม่มีโชคไม่มีลาภก็มาบูชากันนะคะบูชาหลักร้อยนะคะตัวนี้นะคะ หรือว่าโทร 094-289-294 นะคะแล้วก็แอดไลน์กันมานะคะ เน้นทางด้านโชคลาภนะคะเป็นพวกนักพูดนักแสดงอะไรเงี้ยออกอีเวนต์นะคะพูดจามีเสน่ห์ เพราะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ ประจำเดือนมกราคม 2561 นะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้ว จะโชคดีจะเป็นงานทิ้งทวนแล้วก็จะเริ่มโชคดีสำหรับสิงห์ ในปี 2561 จะโชคดีแล้วนะคะ ดาวศุกร์เดินหน้า ดาวศุกร์เข้าลัคนาราศีมังกรแล้วเดินหน้าราศีสิงห์ด้วย นะ ดาวศุกร์ดีดาวศุกร์ทำมุมดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงของ ปี 2561 มกรานะคะ แต่ ให้ระมัดระวังนะคะในช่วงของ ประมาณมกราเนี่ย นะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของ การทำสัญญาการเซ็นค้ำอะไรด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะการเจรจามันมีโอกาส ผิดพลาด คลาดเคลื่อนได้ใครที่แบบนัดเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยบางที เพื่อนของคุณอาจจะ delay late ไปหรือว่าใครที่ไปนัดยืมเงินธนาคารมันอาจมีการสัญญามันไม่ถูกต้อง มันมีโอกาสเลื่อนสัญญาไป นะคะธนาคารหรืออะไรเงี้ยเขาก็อาจจะเลื่อนไปก่อนเงินที่คุณคาดหวังไว้อะไรเงี้ยยังไม่มาถึงก็ต้องระมัดระวังในเดือนของ มกราคมด้วยนะคะก็ประมาณนี้นะคะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวเรามาต่อในลัคนา ราศีกันต่อนะคะ